สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาวราศีสิงห์นะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะจะมาเอ่อ ในหัวข้อคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องของคำสาบานของคุณในอดีตชาตินะคะ โอเค ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนีน่าก็พยายามเร่งให้อยู่นะ แต่ว่า ก็ <laughs> คิวมันยาวจริงๆนะขออภัยนะ วันนี้ก็คือสละเวลาสละเวลาช่วงรอบบ่าย ตั้งแต่เนี่ยประมาณก็บ่ายสามอะอ่ะบ่ายสามละ บ่ายสามแล้วโอเคนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าหัวข้อตัวนี้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังกันด้วยนะคะอย่าเพิ่งเอาไปคิดมากเพราะว่าการทำนายของนีน่าเป็นการทำนายโดยแบบภาพกว้างๆรวมเอ่อภาพกว้างๆของชาวราศีสิงห์นะคือบนโลกใบนี้นีน่าเข้าใจว่ามีคนหลายแสนคนหลายล้านคนที่เป็นชาวราศีสิงห์เพราะฉะนั้นจะไม่ได้เจาะจงแค่คนใดคนหนึ่งนะคะอาจจะมีตรงกับคุณบ้างหรืออาจจะบางเรื่องอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะถ้าอันไหนที่รู้สึกว่ามันไม่ตรงกันก็ไม่ต้องไปรับนะโอเคนะคะโอเคโปรดใช้สติในการฟังด้วยนะคะโปรดใช้สติในการฟังนะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะคะในการทำคลิปหัวข้อนี้นะคะแล้วก็เอ่อ เพื่อทำเป็นวิทยาทานให้กับพวกคุณนะคะชาวราศีสิงห์นะคะเพราะว่านี่น่าเข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็ บางคนกุ้มใจเกี่ยวกับคำว่าวิบากกรรมนะคะหรืออาจจะแบบบางคนหาทางออกไม่ได้ว่าตัวเองไปทำกรรมอะไรกับใครไว้ก็เดี๋ยวนีน่าจะได้ส่องดูให้วันนี้การดูของนีน่าเป็นการดูโดยใช้ญาณบารมีของครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็นีน่าเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้คุณเท่านั้นนะคะขอหยิบพลังงานมาหนึ่งใบก่อนนะคะสำหรับตัวของชาวราศีสิงห์นะพลังงานใบนี้นะคะ <coughs> สิงห์น่ะดูเหนื่อยนะ <coughs> สิงห์น่ะดูเหนื่อยดูเหนื่อยแล้วก็ เอ่อจริงๆสิงห์ก็เป็นคนที่ขยันทำงานทำงาน มากๆทีเดียวคืองานของสิงห์เป็นงานแบบเกี่ยวกับด้านของการใช้สมองใช้ฝีมือใช้แรงกายนะคะ อืมอันนี้คือตัวของคุณนะชาวราศีสิงห์แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย เป็น คนที่สามารถควบคุมทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณก็ตามนะคะชาวราศีสิงห์หมายถึงปีหกสี่ตอนนี้นะคะคุณน่ะเป็นคนที่มีทิศทาง เป็นคนที่มีทิศทางในลักษณะที่แบบว่าชัดเจนความมีความชัดเจนกับตัวเองคุณจะทำอะไรจะไปที่ไหนอะไรยังไงคุณจะมีการวางแผนไว้เรียบร้อยว่าฉันจะต้องไปแบบนี้นะฉันต้องไปทางนี้นะแนวนี้นะแล้วก็ไปแบบในคำว่าแบบสบายๆรีแลกซ์รีแลกซ์ไม่มีอะไรมาบังคับคุณได้คุณอยากจะไปคุณก็จะไปไม่มีใครมาบังคับหรือควบคุมคุณได้คุณควบคุมด้วยตัวของคุณเองนะคะอันนี้คือตัวตนของคุณหรืออาจจะหมายถึงช่วงเวลานี้ของปีของคุณนะคะปีหกสี่นะอันนี้คือพลังงานคุณในสองใบนี้นะคะที่น่าหยิบขึ้นมาเนาะต่อไปขอหยิบเป็นสิบใบนะคะสิบใบเมื่อสักครู่นี้น่าหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ อืม ขอแนะนำก่อนว่าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยค่ะ สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวเป็นพิเศษนะคะ ก็แอดนีน่าทาโร่เข้ามาได้เลยนะ ใบแรกของคุณนะคะ ก็คือว่าเป็นอัศวินถือไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เอ่อ The High Priestess นะคะ อืม แปดไม้เท้าค่ะ สี่เหรียญนะคะ สามถ้วย สองเหรียญนะคะ อ่า The Love นะคะ The Love The Love เออ สามเหรียญนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ ชีวิตของคุณเนี่ย ในอดีตชาติต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอเน้นย้ำคำว่าความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะคะ ในการฟังด้วยนะ ถ้าคุณไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ คุณก็ไม่ต้องฟัง คุณก็เอ่อปิดออกไปเลย ไม่ต้องฟังเนาะ จะได้ไม่ต้องมารับเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องมีประเด็นดราม่า หรืออีกอย่างนึงก็คือว่า นีน่าต้องขอขอบพระคุณลูกศิษย์นะคะ ที่เข้ามาดูแล้วก็มีคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้นีน่า มีคอมเมนต์กำลังใจให้นีน่ามาตลอดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าประเภทกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบมีคอมเมนต์ลบๆแย่ๆ อันนี้นีน่าถือว่าคุณไม่ให้เกียรติอาชีพของคนอื่น และคุณก็ไม่ให้เกียรติอาชีพของตัวเองด้วย ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบคอมเมนต์ลบๆเนี่ย นีน่ามองว่าคุณน่าจะอยู่ในสังคมยาก แค่คุณไม่เปิดใจรับฟังคนอื่น แล้วคุณก็ยังมาต่อว่าคนอื่นเนี่ย อันเนี้ยคือนีน่าไม่อยากจะว่าใครนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีแบบนีน่าเห็นบางคนรู้สึกบางคนหลายคนมากที่ร้อยละเก้าสิบเลยนะ ที่คอมเมนต์มาแบบน่ารักน่ารักให้นีน่ากำลังใจให้นีน่าก็ขอส่งมิตรภาพดีๆนี้ให้ไปสะท้อนไปถึงตัวคุณด้วยนะ อะไรที่คุณอวยพรมาให้นีน่าก็ขอให้คำอวยพรนั้นนะคะ ไปถึงตัวคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็ขอให้บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของคุณนะคะ ช่วยคุ้มครองคุณด้วยให้ประสบความสำเร็จนะคะ ในช่วงปีหกสี่ค่ะ โอเค มาเมื่อสักครู่นะคะคำสาบานของคุณนะในอดีตชาติเนี่ยคือเดี๋ยวแป๊บนึงคำสาบานของคุณในอดีตในอดีตชาติน่ะต้องบอกก่อนเลยนะว่าชาติที่แล้วคุณน่ะเคยเกิดเป็นผู้ชาย เอ่อเดี๋ยวนีน่าแป๊บนึงนะคะนีน่าปวดตรงนี้มากๆซึ่งมันเป็นแบบเขาเรียกว่า เอ่อของคนที่มีเซนส์มีตาที่สามน่ะมันจะปวดปวดเวลาที่ เวลาที่คำทำนายให้กับ ลูกศิษย์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วก็บางทีดูหนักนะนีน่ามองว่าราชาราศีสิงห์ค่อนข้างเคสหนัก คือหนักไม่รู้ว่าหนักแบบไหนยังไงแต่รู้ว่าหนักวิบากกรรมความของคุณอะมันเป็นเรื่องของความรักมากๆคุณน่าจะมีคำสาบงสาบานอะไรกับใครไว้ในเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของความรัก แล้วคุณก็ไม่ได้มีคนรักแค่คนเดียวนะคุณมีหลายคนจริงๆมีประมาณไม่ต่ำกว่าสามคน มีไม่ต่ำกว่าสามคนนะคะคุณสิงห์ชาติที่แล้วคุณเป็นผู้ชายคุณเป็นทหารเป็นข้าราชการเป็นทหารม้าเกิดในสมัยของใครเนี่ย อืม คุณเคยเป็นทหารมาแล้วก็ เอ่อ คุณเคยทำงานเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ อืม คงเป็นในระบบของข้าราชการ ในสมัยที่คุณเกิดน่ะ ที่ ที่นีน่าเห็นภาพน่ะ เดี๋ยวนะ คุณเกิดในยุคขององค์พระนเรศวรนะ เออ เดี๋ยวนะ ปวด คุณเกิดในยุคขององค์พระนเรศวรมหาราชที่น่าเห็นภาพ แล้วก็คุณได้ทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายด้านของคดีความการตัดสินอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณอาจจะเป็นเพียงแค่ลักษณะที่นีน่าเห็นภาพอะในยุคนั้นคุณอาจจะเป็นเพียงแค่แบบเหมือนทหารม้าทั่วๆไป แต่ถ้าในปัจจุบันไม่แน่นอนนะ ในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะแบบสิงห์เนี่ยยังคงทำงานรับราชการอยู่ก็ได้นะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการ ทนายความ หรือนิติกรอะไรก็ได้นะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของพนักงานคดีปกครองเนี่ยก็ได้หมดเลยนะคะ ทำงานเกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายหรือพวกนี้นะคะ เอ่อ ว่าความหรืออะไรเงี้ย กับการตัดสินคดีความอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ นี่น่าเห็นเป็นภาพแบบนี้นะ ในปัจจุบันของคุณนะคะ ในสมัยที่คุณอยู่ในช่วงเวลานั้นน่ะ ที่ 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 ที่นี่น่าเห็นภาพน่ะ คือคุณเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่แบบว่า เอ่อ ลักษณะผิวสีผิวของคุณน่ะ ในชาติที่แล้วคุณผิวสีออกโทนสีดำแดง สีเข้ม ผิวสีเข้ม หน้าตาดี หน้าตาดูออกตี๋ๆหน่อย แต่ว่าเป็นคนลักษณะผิวสีเข้ม คุณมีความรัก คุณมีภรรยาที่เป็นแบบที่ขึ้นชื่อว่าเป็นภรรยาของคุณที่แบบถูกต้องตามกฎหมาย เป็นได้รับแบบเขาเรียกว่าได้เมียพระราชทานเป็นประมาณนี้ แต่คุณไม่ได้รักเขาแค่คนเดียว คุณ เป็นลักษณะผู้ชายแบบดูเจ้าชู้ ดูเจ้าชู้ที่แบบว่า แบบคบได้แบบไม่เลือกหน้า คือแบบฉันมีได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะเหมือนกับว่า มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ที่ดีที่สูง แต่คุณก็มีเมียพระราชทานของคุณ แล้วคุณก็มีเมียน้อยที่แบบว่าเป็นเหมือนเมียแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าไงในสมัยนั้นน่ะ นีน่าเข้าใจว่าสามารถมีภรรยาได้หลายคน มีเมียได้หลายคน ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คนคุณก็มีได้อะไรเงี้ย แต่คุณก็มีนะ มี แล้วคุณก็ โอเค มีภรรยาที่เป็นหลักเป็นหลวงอยู่แล้ว แต่คุณก็มีน้อยๆๆๆหลายคน มีประมาณสามคน ในสามคนเนี่ย แต่ละคนต่างแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน แล้วจะมีอยู่คนคนหนึ่งเนี่ย ซึ่งนีน่าเห็นเป็นภาพน่าจะเป็นเมียคนที่สองของคุณ เขาเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างดูร้ายกับกับทุกๆกับทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง มันเป็นลักษณะที่แบบว่าร้ายที่นี่หมายถึงว่าเขาเป็นทั้งขาวทั้งดำ ไม่ใช่ผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงกลางคืน ดูเป็นผู้หญิงกลางคืน เออ เห็นเป็นภาพแบบนี้นะ แล้วก็เขามีความอิจฉาริษยาเมียหลวงแล้วก็เมียน้อยอีกคนนึงที่เป็นคนที่สาม มีความอิจฉา ซึ่งนีน่าไม่รู้ว่าเขาอ่ะ เอ่อ ทำอะไรบางอย่างที่รู้สึกว่ามันไม่ดีกับคุณหรือเปล่านะคะ เอ่อ เห็นเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะ ขอดูซิว่า เอ่อ มันมีอยู่สามคน ขอดูเมียคนแรกก่อน มีคำมั่นสัญญาหรือสาบานอะไรกับเมียคนแรกไว้ไหมนะคะ กับเมียคนแรกนะคุณมีคำสาบานไว้กันด้วยกัน ว่าคุณจะอยู่ดูแลเขาอุปถัมภ์เขา อืม จะอยู่ดูแลอุปถัมภ์เขาอยู่ช่วยเหลือเขานะคะ คนที่สองคุณได้สาบานกับเขาว่ายังไง เพราะคนที่สองดูร้ายมากๆพอสมควรนะ คนที่สองอ่ะ คุณไม่ได้สาบานอะไรกับเขาไว้เลย เออ ไม่ได้สาบานอะไรกับเขาไว้เลย แล้วก็ไม่ได้สาปแช่งอะไรด้วย คุณไม่ได้แช่งเขา แล้วก็ไม่ได้สาบานอะไรกับเขา แต่เขากระทำกับคุณ เขากระทำการไม่ดีบางอย่างกับคุณนะ ที่นีน่าเห็นภาพนะ อืม ขอดูซิว่าเมียคนที่สองเขาว่าหรือแช่งหรือแบบสาบานอะไรกับคุณไว้หรือเปล่า <coughs> เมียคนที่สองของคุณน่ะ เขามีคำสาบานไว้ แต่คุณไม่ได้สาบานร่วมกับเขา คุณไม่ได้สาบานร่วมกับเขานะ เขาสาบานเอาไว้ว่า เอ่อ มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เขาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าแบบเขาอยากทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ ไม่ว่าคุณจะไปมีใคร ไปมีผู้หญิงคนไหนก็ตามที่ไม่ใช่เขาต่อไป ก็ขอให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจกับหลายๆคน แล้วก็ทอดทิ้งทีละคนทีละคน หรืออาจจะหมายถึงว่าให้ผู้ชาย เออ เออ ไม่ใช่ หรือจะให้ผู้หญิงพวกเหล่านั้นน่ะ เขาทิ้งคุณไปทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะประมาณเนี้ย เขาได้พูดเอาไว้ เกริ่นเอาไว้นะคะ อืม ค่อนข้างร้ายอ่ะ คือนีน่าเห็นเป็นภาพแบบนี้นะ ขอดูคนที่สามนะ ภรรยาคนที่สามนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ฟังแบบมีสติ อย่าเพิ่งเอาไปคิดมากนะคะ ขอดูคนที่สาม เขาสาบานหรือแช่งอะไรคุณไหม คนที่สามอะค่ะ ไม่ได้สาบานหรือไม่ได้แช่งอะไรคุณไว้นะคะ ไม่มีคำสาบานอะไรกับคุณ แล้วก็ไม่ได้แช่งอะไรกับคุณ แต่ผู้หญิงคนที่สามเนี่ย เขาเนี่ยก็ทรยศคุณเหมือนกัน ทรยศในที่นี้หมายถึงว่าเขาอะไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อคุณแค่คนเดียว เขาแอบมีคนอื่นด้วย แล้วก็แอบไปมีลูกกับคนอื่นด้วย ซึ่งดูแล้วลักษณะของสิงห์เนี่ย ในชาติที่แล้วนะ สิงห์เนี่ยกระทำกับพวกเขาไว้ก่อน แล้วพวกเขาก็มาหักหลังกระทำกับคุณ หักหลังคุณเหมือนกันนะคะ โอเค แต่มีแค่อย่างเดียวเนาะ ที่นีน่าบอกก็คือว่าภรรยาคนแรกคุณได้สาบานอะไรกับเขาไว้ มีความสัญญากับเขาไว้นะคะ ว่าจะอยู่ดูแลเขาคนที่หนึ่ง ส่วนคนที่สองคุณไม่ได้ไปสาบานหรือสัญญากับเขา แต่คนที่สองเนี่ยเขามีคำสาบานหรือคำว่าแช่งคุณไว้ซะมากกว่า ว่าถ้าคุณไปมีเมียสามเมียสี่เมียห้าไปอ่ะ ก็ขอให้คุณไม่สมหวัง ขอให้คนพวกนั้นเขาทิ้งคุณ และมันก็เป็นจริงด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือเรื่องราวของคุณในอดีตชาตินะคะ อ่ะ โอเค พอได้รู้ละ เดี๋ยวขอดูภรรยาคนแรกคนแรกของคุณก่อนเลยนะ ว่าเขาในชาตินี้เขามาเกิดหรือยัง หรือว่าดวงจิตเขาอยู่ที่ไหนนะคะ เขามาเกิดแล้วนะ ถามว่าอโหสิกรรมให้ไหม ไม่อโหสิกรรมให้นะ เจอกันหรือยัง เจอกันแล้วด้วยเป็นคนในครอบครัว เขาชาตินี้เกิดเป็นผู้หญิง เขาเป็นคนในครอบครัวของคุณเองนะคะ เขาเป็นคนในครอบครัวของคุณเองนะ อืม น่าจะเป็นภรรยาคุณ หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นน้องสาว เป็นพี่สาว เป็นแม่คุณอะไรอย่างนี้ก็ได้ แต่ไม่ใช่แม่ นี่น่ามองแล้วไม่ใช่แม่ น่าจะเป็นคนในครอบครัวหมายถึงว่าเป็นภรรยา เป็นภรรยาคุณ เพราะว่าเขาน่าเห็นเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาเกิดมาเป็นชาตินี้เป็นผู้หญิง เป็นภรรยาคุณก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าเป็นน้องสาวคุณก็ได้ เป็นพี่สาวคุณก็ได้ เป็นน้าสาวคุณก็ได้ แต่ยังไม่เห็น ไม่เห็นว่าเป็น เป็นพ่อ เป็นแม่นะ ยังไม่เห็นว่าเป็นแม่นะ อืม โอเค ต่อไปขอดูภรรยาคนที่สองของคุณ เขามาเกิดหรือยังนะคะ เขามาเกิดหรือยัง มาเกิดแล้วนะ อโหสิกรรมให้ไหมอ่า โอเค เจอกันหรือยัง อืม เป็นใครอะ ในครอบครัว คนที่สาม เอ้ย คนที่สอง ภรรยาคนที่สองเนี่ย คุณเคยเจอกันกับเขาแล้ว แล้วก็เคยคบหาดูใจกันกับเขา อ่า ถามว่าอโหสิกรรมให้ไหม ตอนเนี้ยเขาอ่ะ อาจจะเคยทำอะไรบางอย่างกับคุณไม่ดีนะ ในชาติภพนี้ แล้วเขาก็มีการอโหสิกรรมให้คุณแล้ว เหมือนกับว่าต่างคนต่างไปเถอะอะไรประมาณเนี้ย เจอกันแล้วด้วย แล้วก็เข้ามาแทรกแซงในชีวิตคู่ของคุณ อันนี้คือภาพของปัจจุบันไม่ใช่ของอดีต อันนี้คือภาพปัจจุบันแล้ว <coughs> คนคนเนี้ย เอ่อ ที่ ที่นีน่าเห็นภาพเนี่ย เขาอะอโหสิกรรมให้ ในชาตินี้อโหสิกรรมให้แล้วนะ ถึงเขาจะแช่งอะไรคุณก็ตาม หรือสาบานอะไรกับคุณก็ตาม มันใจ ใจของเขาลึกๆตอนนี้เขามีคำว่าอโหสิกรรมให้ ไม่อยากยึดติดนะคะ เจอกันกับคุณแล้วด้วย แล้วคุณเองกับเขาอะเคยคบหาดูใจกัน เคยรัก เคยรู้จักกันทุกอย่าง แต่เขามาเป็นบุคคลที่สาม มาแทรกระหว่างชีวิตคุณกับภรรยาของคุณนะ อืม โอเค เพราะว่าที่น่าเห็นภาพสิงห์รอบนี้รู้สึกว่าสิงห์อ่ะจะเป็นพลังงานของผู้ชายนะ พลังงานของผู้ชายนะคะ ขึ้นมา แต่บางคนบอกว่าสิงห์เป็นผู้หญิง อ่ะ โอเค ถ้าสิงห์เป็นผู้หญิงนะ คนที่เป็น เอ่อ คนที่เป็นลักษณะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณอะชาตินี้เขาเป็นผู้หญิงหมดเลย เขาเป็นผู้หญิงหมดเลย เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนเหล่านี้เขาอาจจะเป็นพี่คุณก็ได้ พี่สาวคุณก็ได้ น้องสาวคุณก็ได้ หรือเป็นแม่คุณก็ได้ เป็นน้าสาวของคุณก็ได้ เป็นได้หมด เป็นในลักษณะเป็นเครือญาติผู้หญิงนะคะ โอเค อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ ขอดูคนที่สามนะ คนที่สามเขามาเกิดหรือยังนะคะ เกิด อโหสิกรรมให้นะ เจอกันหรือยัง โอเค เจอกัน เป็นใคร คนที่สามเนี่ยเขามาเกิดแล้วนะคะ แล้วก็อโหสิกรรมให้คุณแล้วด้วยนะคะ ไม่ติด ไม่ติดกรรมกัน เขา เอ่อ เป็นภาพเหมือนกับว่า อืม คนที่สามเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนเป็นคนในครอบครัวคุณเหมือนกันเลย อืม เป็น เป็นผู้ชาย เป็นผู้หญิง เป็นผู้ชายอยู่นะ แปลกจัง คนที่สามเนี่ย เขาอะ เขา เขาเคยเจอกันกับคุณ เขาเคยคบหาดูใจกันกับคุณ เคยแบบไปไหนมาไหนด้วยกันกับคุณ เป็นเหมือนเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ แต่เขาคนเนี้ย อโหสิกรรมให้คุณ และเขามีวันหนึ่งมันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เขาเคยหักหลังคุณ เคยหักหลังคุณ แล้วก็เคยเป็นลักษณะที่แบบว่าแบบทรยศคุณน่ะ ทรยศคุณ แล้วก็ เอ่อ เคยหลอกลวงคุณ เคยทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ วนกลับไปวนกลับมาหาคุณอยู่ตลอดเวลาคนเนี้ย วนไปวนมากลับมาหาคุณตลอดเวลา เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มา บางทีคิดถึงก็มา บางทีแบบอยากจะไปก็ไปอะไรเงี้ย ไปแบบไม่มีเยื่อใย พอนึกนึก พอนึกได้ก็กลับมาหาฉันอะไรประมาณเนี้ย คนเนี้ยวนเวียนอยู่นะ เป็นลักษณะว่าเป็นเหมือนเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ตอนเนี้ย มันเป็นลักษณะเป็นเหมือนคุณกับเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเคยอยู่แบบเคยอยู่กินด้วยกันลักษณะเหมือนว่าไม่เชิงว่าอยู่กินด้วยกันแบบเป็นผัวเมียนะ แบบแต่ว่าอยู่แบบว่าเหมือนคบหาดูใจกันมานานพอสมควรเนี่ย อืม อืม ตัวคุณนะสิงห์นะ คุณน่ะ ชีวิตคุณน่ะวนเวียนกับผู้หญิงหลายคนใน ในชาติปัจจุบัน วนเวียนกับผู้หญิงหลายคนมาก สามคน สี่คนเนี่ย วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ มันจะมีคนหนึ่งที่เป็นหลักให้กับคุณ แต่นอกนั้นน่ะ คือเป็นลักษณะเหมือนแบบ วนไปวนมาหาคุณ มันเป็นวิบากกรรม เนาะ ตัดกรรมกันดีกว่า ถ้าไม่อยากให้มันเกิดคดีความแบบเนี้ย เกิดคดีความ ถ้าไม่อยากให้มันแบบเกิดเรื่องซ้ำๆแล้ว ซ้ำๆแล้วแบบ แบบนี้อีก ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่าแบบเนี้ย เจอแบบนี้อีกนะคะ โอเค พอได้รู้แล้วล่ะเนาะว่าคำสาบานหรือคำแช่งอะไรของใครมีเอาไว้ เพราะว่าบางคนน่ะ ลูกศิษย์นีน่าบางคนหลายคนมากที่แบบ สงสัยในเรื่องของกรรมของตัวเองในอดีตชาติว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนเนี้ย บางคนที่เข้ามาฟังอาจจะรู้สึกแล้วนะว่าแบบ อืม ฉันเคยทำเป็นแบบนี้นะ มันเป็นกรรมของฉันนี่เองนะคะ ที่ คือก็มันด้วยความเจ้าชู้อะเนาะ มีหลายคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค อ่า ขอดูอีกอะ มีอะไรอีกที่ต้องถามไหมฮึ มีประมาณนี้ใช่ไหม อืม อ่ะ เดี๋ยวนีน่าขอดูให้นะคะ เอ่อ คำสาบานของคุณเนี่ยมันส่งผลให้คุณในชาตินี้นะคะ ไม่ใช่ชาตินี้สิ คำสาบานเนี่ยมันส่งผลให้คุณเนี่ย ต้องเจออะไรในปีนี้ปี หกสี่ นะคะ เรื่องของการเงินการงานสุขภาพแล้วก็ความรัก ขอดูการเงินก่อนนะ การเงินของคุณน่ะไม่ค่อยโดดเด่นนะคะ สิงห์ คุณน่ะเดินทางไปเรื่อยๆ <chuckles> เหมือนรถขายโอ่งเลยแหละ เดินทางไปเรื่อยไม่ค่อยได้อยู่กับที่กับทางหรอกนะคะ นีน่ามองว่าคุณน่าจะแบบมีอาชีพเป็นข้าราชการ เป็นทหารเป็นตำรวจอย่างนี้ได้หมดเลย หรือไปเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายความ เอ่อ อะไรแบบนี้ได้ นิติกร นี่ได้หมดเลย เห็นเป็นแบบนี้นะ ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบเป็นข้าราชการ เป็นข้าหลวงอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีพ่อปู่ฤาษีคอยคุ้มครองดูแลนะคะ การเงินของคุณไม่ค่อยโดดเด่น มันดูแบบไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าแบบ เหมือนมันชักหน้า ชักหลังแบบ ชักหน้าไม่ถึงละ บางครั้งในบางเดือนน่ะ อืม เหมือนกับว่ามี มีแค่เฉพาะรายได้ ช่องทางเดียวจากการรับราชการเท่านั้นน่ะ มาเป็นตัวช่วย มาเป็นตัวเสริมให้คุณ support คุณ มันมีการกู้ยืมหนี้สินทุกอย่างเลย มันมาพร้อมกันหมดเลย เงินไม่ค่อยโดดเด่น ไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นเงินเลยอ่ะ อืม อันนี้ก็ เอ่อ อะไรนะเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเหรอ เป็น เอ่อ ราชินีถือดาบ อืม คิงถือไม้เท้า The Hermit นะคะ แล้วก็หก ไม้เท้า มันไม่ค่อยโดดเด่นเรื่องของการเงินสักเท่าไหร่ ของปี หกสี่ นะคะ อืม อ่ะ บางคนนะ อาจจะไม่ได้รับราชการ แต่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค ต่อไปขอดูเรื่องของการ การงานบ้างนะคะ งานดูเครียด อืม งานของคุณน่ะ มันเป็นงานที่ต้องใช้ภาษาใช้คำพูดคำจา หรือเป็นงานที่ต้องตัดสินคดีความให้คนอื่น มันดูเครียดมากๆ เครียดแบบลักษณะที่แบบว่า คุณอยากจะหนีความวุ่นวายตรงนี้มากๆเลย มันเครียด มันเหนื่อย แล้วก็หัวจะแทบจะระเบิดอยู่ละ บางทีมันเป็นลักษณะดูแบบมันดู เครียดจนจะอ้วกอะ เครียดจนจะอ้วกจริงๆนะ อืม มัน ไม่อยากเอาอะไรละ ไม่อยากทำละ ไม่อยากจะอยู่ตรงจุดนี้แล้ว ฉันอยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะไปอยู่ที่ใหม่ละอะไรอย่างเงี้ย ขอเปลี่ยนงานใหม่ ตำแหน่งใหม่เถอะอะไรอย่างเงี้ย ขอหน่วยงานใหม่เถอะ หรือแบบ หรือแบบอาจจะหมายถึงว่าแบบ ออกไปเถอะ ออกไปเลย ลาออกไปเลยอย่างเงี้ย เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะ อืม เพราะว่าคุณแบกรับงาน แบกรับภาระเรื่องงานมาเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเงินของคุณมันไม่งอกเงย เงินคุณมันยังนิ่งๆเหมือนเดิม และทุกวันนี้คุณทำอะไรยังไงอะ ก็คือคุณแค่แบบ ต้องให้ที่บ้านคอยช่วยเหลือ support คุณ คุณอยากจะช่วยเหลือ support คนที่บ้าน แต่คุณยัง มันยังได้ไม่ถึงจุดนั้นน่ะ ยังคงต้องให้ที่บ้านคอยช่วยเหลือ support คุณเนี่ย คุณยังคงแบกรับภาระพอสมควร คุณตอนนี้คุณกำลังมองหางานใหม่ๆทำอยู่นะ ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าเป็นงานหลักงานเสริมของนี้ก็ได้ เป็นงานเสริมเข้ามาเนี่ย เสริมจากการทำเป็นแค่แบบไม่ใช่แค่ราชการ คือทำเสริมอีกนะ หลายๆด้านอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่มองการไกล มองข้ามแบบไปข้ามฝั่งเลยเงี้ย เออ ฉันอยู่ฝั่งเนี่ย แล้วก็ไม่มีแบบแม่น้ำขวางกั้น แล้วคืออยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฉันอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นมากๆเลยตอนเนี้ย เอาฉันหลุดออกจากตรงนี้ถอยเถอะ ฉันอยากจะไปแล้ว ฉันไม่อยากจะอยู่ อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันไม่อยากทำงานเดิมงานเก่าของฉันแล้ว ฉันเบื่อหน่ายละ อะไรทำนองนั้นนะคะ อันนี้คืองานนะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ สุขภาพอะ ให้ระวังเกี่ยวกับ เอ่อ โรคภูมิแพ้ ให้ระวังโรคภูมิแพ้นะคะ ระบบทางเดินหายใจ หรือ เอ่อ ระบบของเหลวภายในร่างกายนะคะ อืม แล้วก็จะมีอาการปวดบริเวณหัวเข่าด้วยนะ ปวดขา ปวดขา ปวดหัวเข่ามาก เพราะว่ามันน่าจะมีข้าง น่าจะเป็นข้างขวาหนักสุดน่ะ อืม ดูจากอาการแล้วเนี่ย นะคะ โอเค โรคภูมิแพ้นะ ระวังโรคภูมิแพ้นะคะ ในปีนี้นะคะ ภูมิแพ้หมายถึงว่าภูมิแพ้อากาศแพ้ฝุ่นก็ได้ หรือแพ้ละอองเกสรแพ้น้ำอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเค แพ้อาหารอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ให้ระวังนะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักเนาะ ความรักของคุณโดยรวมนะคะ ของปี หกสี่ นะ เอาขอดูคนโสด เออ ของคนมีคู่ก่อนเนาะ คน คนมีคู่แล้วก็คนโสดเนาะ ของคนมีคู่ก่อนเป็นยังไงบ้าง ความรักของคนมีคู่นะ ความรักของคนมีคู่อ่ะ นีน่ามองว่าคู่ของคุณน่ะ ดูแบบสบายๆ ชิลๆ ไม่ค่อยที่จะแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะ ปล่อย ปล่อยแบบชีวิตแบบอิสระเต็มที่ ไม่ยึดติดอะไรบางอย่างเนาะ ไม่ ไม่ยึดติด แต่เป็นความรักที่ดูมั่นคงแล้วก็หนักแน่น บางทีความคิดของคุณกับเขาอาจจะสวนทางกันก็ได้นะ คนรักของคุณกับเขา กับตัวคุณน่ะ คุณน่ะเป็นคนที่เก่งทุกๆด้านในเรื่องของงาน คุณพยายามที่จะแบบกระโจนวิ่งเข้าหางานทุกอย่าง ต่อให้คุณเจองานหนักแค่ไหนคุณก็จะแบบโอเค ฉันจะทำ ฉันจะรับผิดชอบให้ดีที่สุด แต่บางทีความคิดในเรื่องของคุณกับเขาบางทีแบบ มันอาจจะบางทีแบบเรื่องงานอาจจะคิดไม่ตรงกันก็ได้นะคะ มีอะไรบางอย่างที่แบบมันบางอย่าง passion เหมือนมันเหมือนกัน แต่บางอย่างมันไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องของงานบางทีคิดงานไม่เหมือนกัน ฉันคิดอีกอย่างหนึ่งเธอคิดอีกอย่างหนึ่งเนี่ย แต่เป้าหมายเดียวกันชัดเจนเหมือนกันนะคะ มีความมั่นคงในเรื่องของความรักมากๆนะคะ คือต่างคนก็ต่างให้อิสระแก่กันในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเขาปล่อยคุณเป็นอิสระไปหมดทุกเรื่องอืม ไม่ดึงรั้งคุณไว้เหมือนเมื่อก่อน ปล่อยให้คุณทำตามที่คุณอยากจะทำ ตามที่คุณอยากจะฝันเอาไว้ คุณอยากทำอะไรคือคุณทำไปเลย เขาจะไม่ดึง ไม่ ไม่ดึง ไม่รั้งคุณไว้ ไม่ ไม่อยากฉุดคุณไว้นะคะ เป็นประมาณนี้ คุณปล่อยตัว ปล่อยใจ ปล่อยวางไป เขาก็จะแบบโอเค สบายๆกับคุณ เขาไม่อึดอัด เขาไม่อึดอัดกับคุณ เขาไม่กดดันคุณด้วยนะคะ อันนี้เรื่องของความรัก แล้วเลยน่าก็เลยมองว่า ในเมื่อเขาไม่กดดันคุณ มันเลยทำให้คุณเนี่ย มองแค่เขาแค่คนเดียว มองแค่เขาแค่คนเดียว แล้วก็เป็นลักษณะกับว่า เอ่อ เป็นเหมือนกับว่าเขา เป็นลักษณะเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยก็เลยรักแล้วก็เชื่อใจเขาแค่คนเดียว แล้วก็มี มีเขาแค่คนเดียวอะไรเงี้ย คุณมีเขาแค่คนเดียว เขามอง เขาเลยให้อิสระกับคุณ ไม่บังคับ ตัวคุณ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความรักของคนมีคู่นะ ขอดูคนโสด คนโสดนะ คนโสด คนโสดนะคะ หกสี่ นะ คนโสดปี หกสี่ เป็นยังไงบ้าง ภาพโดยรวมปี หกสี่ นะคะ คนโสด สถานะของคุณก็ยังคงดูคลุมเครือเหมือนเดิมอะ ไม่ชัดเจนเหมือนเดิม อืม คุณสองคนพยายามต่างก็ทำให้กันและกันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะคอยสอดส่องดูแลกัน พยายามที่จะแบบพาไปกินข้าวหรือเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ทุกอย่าง คุณสองคนน่ะ คนโสดนะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังคบหาดูใจกัน หรือกำลังพยายามที่จะแบบ เอ่อ ศึกษาใจกันอยู่ในช่วงเวลานี้อะไรก็ตาม คุณสองคนเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากเลยนะ คือไม่มีใครเทียบอะไรกับคุณได้ นอกจากตัวคุณกับเขา คู่กันน่ะ คู่กันแล้ว มันไม่แคล้วกันหรอก อะไรประมาณเนี้ย คุณก็ดี เขาก็ดี เนี่ย ที่น่ามองเห็นภาพนะคะ แล้วก็ เอ่อ ต่างคนก็ต่างรู้สึกกันดี แต่ผู้ชายค่อนข้างดูนิ่งนะ คนที่คุณคบหาด้วยเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาดูนิ่ง บางทีเขาใจแข็งนิดนึง แต่คุณน่ะเป็นคนที่อ่อนโยน พยายามที่จะทำทุกๆอย่างเพื่อเขา อ่อนโยนดูแลเขาเป็นอย่างดี คอยทนุถนอมเขาเป็นอย่างดี ถามไถ่ทุกสุขว่าเป็นยังไงบ้าง บางทีคบหาดูใจกันก็แบบบางทีอาจจะแบบมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้ แบบบางคู่นะยังไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นบางคู่ที่แบบว่ายังคงศึกษาใจกันอยู่ แล้วก็บางทีก็ยังดูคลุมเครือนะ บางคู่นะ ดูคลุมเครืออยู่ยังไม่ชัดเจนยังไม่แน่นอนอะไรเงี้ย ทั้งๆที่สองคนเนี่ยใจก็คิดตรงกัน แต่บางคนน่ะก็ยังไม่เปิดใจคุยกันก็มีนะ โอเค อันนี้คือภาพรวมๆนะคะ ทั่วๆไปของชาวราศีสิงห์ แล้วก็เป็นการทำนายแบบ เอ่อของช่วงปี หกสี่ นะคะ ของการเงินการงานสุขภาพความรักของปี หกสี่ เนาะ เป็นโดยรวมนะคะ โอเค คำสาบานของคุณก็มีประมาณนี้นะคะ อ่า นีน่าขอฝากนิดนึงนะ ก็คือว่า ทุกคนนะ ลูกศิษย์ทุกคนนะคะ นีน่าขอให้ทุกคนเนี่ยก็คือมีสติในการฟังอีกอย่างนึงก็คือหมั่นรักษาศีลให้ครบห้าข้อ เอ่อ ศีลห้าข้อเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวเป็น เป็นเกราะป้องกัน คุ้มครองคุณได้เป็นอย่างดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟก็ไม่ไหม้นะคะ นีน่าเจอมาทุกเคสทุกสถานการณ์ เจอแม้กระทั่งคำว่าคุณไสยมนต์ดำ พยายามที่จะแบบ เอ่อ มาทดลองทดสอบนีน่า ความสามารถของนีน่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ ส่งอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ สุดท้ายก็ มันแพ้ภัยของตัวมันไปเอง ก็ตายน็อกไป ตามธรรมชาติของมัน <laughs> นะคะ โอเค นั่นแหละคือเหตุผลที่น่าจะบอกว่ารักษาศีลให้ครบห้าข้อบางคนไม่รู้ว่า ไม่รู้อ่ะ น่าเป็นลักษณะเหมือนกับว่า เขาไม่ เขาไม่ได้มาอยู่กับนีน่าทุกวันทุกคืน รู้ได้ไงว่านีน่า โกหกหลอกลวงคนอื่น หรืออาจจะหมายถึงว่าไม่ได้รักษาศีลจริง ใช่ไหม ถ้าคนเราไม่ได้รักษาศีลจริงน่ะ ไม่ได้รักษาศีลห้าจริงคงไม่ถึงอยู่จุดนี้ได้นานหรอกค่ะ นีน่าจะบอกแบบนี้เนาะ อืม โอเค มีประมาณนี้นะ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพช่วงโควิดกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย